เมื่อเราได้ผ่านการต่อสู้ เราย่อมตระหนักรู้ ว่าตัวเราเปลี่ยนไป มันอาจจะเพียงไม่นาน และเราไม่ได้ถูกจ้างวานให้มาโดยใคร เราร่วมทุกข์สุขมาด้วยกัน ผ่านคืนและวันที่เราต่างลุกเป็นไฟ ไฟบางกองวูบวับดับลง แต่ที่เหลือยังคงเป็นไฟกองใหม่ แม้ล่วงเข้าปลายฤดูฝน มันยังลุกไหม้อยู่บนสิ่งที่ควรลุกไหม้ เพื่อนเอ๋ย เราไม่อาจปล่อยวาง จุดหมายปลายทาง ยังอีกยาวไกล ระหว่างเส้นทางสายนี้ มันเหมือนว่ามีเรื่องราวมากมาย มีชุมชนและผู้คนเหล่านั้น ในตรอกซอกซอยตันและถนนสายใหญ่ บนทางลอยฟ้าหน้าห้าง ลานสนามกว้างขวาง มีเวทีอภิปราย วิทยุทีวีหนังสือบอกให้เรายึดถือในหลักการทั้งหลาย การเผชิญหน้าปากกระบอกปืนช่วยให้เราหยัดยืนได้มั่นคงกว่าใครๆ และการล้อมปราบครั้งนั้น ไม่ได้ทำให้เราพลันพรึงแต่อย่างใด เพื่อนเอ๋ย เราผ่านมันมา และเรารู้ว่าตัวเราเปลี่ยนไป เราเริ่มพูดจาเหมือนกัน ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร คิดและทำสิ่งเดียวกัน ตั้งเข็มมุ่งมั่นโดยมิต้องนัดหมาย ไม่ต้องมัวตั้งคำถามเพราะทุกอย่างเป็นไปตามชุดคำอธิบาย การเมืองสังคมเศรษฐกิจ ทุกๆเรื่องเราคิดคำตอบได้ง่ายดายเรารักคนคนเดียวกันและเกลียดคนคนนั้นเหมือนเหมือนกันใช่ไหม ทุกคนทุกเรื่องที่เรารัก แต่ทำไมเรามักไม่มีคำถามใดๆและทุกคนทุกเรื่องที่เราเกลียดเราก็ยิ่งยัดเยียดความเกลียดชังลงไป เราอนุโลมให้ความผิดพลาดในทุกๆโอกาสของพวกเราใช่หรือไม่ เราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ท่ามกลางความเงียบงันของคำถาม ได้อย่างไร หรือนี่คือสิ่งที่เรากำหนด ให้เป็นอนาคตของสังคมไทย แน่นอนเราถูกกระทำ ถูกเหยียดถูกย่ำยังกับวัวกับควาย เสียงเราไม่ถูกได้ยิน เลือดเราไม่มีกลิ่นเหมือนพวกเขาทั้งหลาย ศพเราไม่ถูกมองเห็น เหมือนว่าเรานั้นเป็นผู้ไม่มีร่างกาย แต่แล้วในเวลาเดียวกัน เรากำลังทำอย่างนั้นกับคนอื่นอยู่หรือไม่ เราคิดว่าข้างนอกนั่นมีแต่พวกมันเท่านั้นหรืออย่างไร หลายคนคงยังพอนึกออก ถึงตอนที่อยู่ข้างนอก ยังไม่เข้ามาข้างใน ก่อนจะมาถึงวันนี้ เราต่างก็เคยมีเมื่อวานนี้ ใช่หรือไม่ เราเคยเห็นแย้งเห็นต่างอคติเป็นกลางกับเรื่องราวหลากหลาย เคยถกเถียงหน้าดำคร่ำเครียดแต่ไม่เคยโกรธเกลียดกันแบบเอาเป็นเอาตาย เคยได้ยินคำทุกคำแถมยังจดจำหน้าตากันได้ เรามาลองคิดว่าพวกเขา ก็คือพวกเราในวันเก่าๆ ได้หรือไม่ คือเรา ที่เคยมีโอกาสก้าวข้ามความผิดพลาดกลายมาเป็นคนใหม่ และทำไมเราจะฉวยโอกาสรับฟังข้อผิดพลาดจากพวกเขาบ้างไม่ได้ บางทีหลายคนในพวกเขา อาจไม่ใช่ศัตรูของเราอย่างที่เราเข้าใจ เพื่อนเอ๋ย เราเพิ่งผ่านมันมา ภาพยังติดตา เรื่องยังคาใจ แน่นอนเราไม่อาจปลองดองกับคนที่มือทั้งสองเปื้อนเลือดพวกเราได้ แต่หากเราต้องเป็นเหมือนกันกับคนเหล่านั้น มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ เราอาจต้องสนใจปัญหาในระดับที่ลึกกว่าอำนาจของตีนใหญ่ สนใจเครือข่ายกลุ่มก้อนที่ลึกลับซับซ้อนกว่าเส้นสนกลใน ทำความรู้จักกับทุกคน เพื่อเข้าใจว่าประชาชน นั้นหมายถึงใคร กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ทุกๆหลักการที่เห็นว่าล้าสมัย อาจต้องทบทวนวิธีต่อสู้ที่มุ่งโค่นศัตรูอย่างเอาเป็นเอาตายเราก็เห็นว่าคนเหล่านั้น ทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จะเอาอย่างไปทำไม โลกมีพื้นที่กว้างขวาง ผู้คนถูกสร้างให้มีความหลากหลาย เราในที่นี้แต่ละคน ต่างมีตัวตน แตกต่างกันไป เสียงเราต้องบินที่ได้ยิน เลือดเราต้องมีกลิ่นเหมือนพวกเขาทั้งหลาย เพราะมันคือเลือดสีแดง เหมือนเลือดสีแดงของผู้คนทั่วไป ตัวตนเราต้องถูกมองเห็น ชีวิตเราต้องเป็นสิ่งที่มีความหมาย พลังแห่งปัจเจกภาพย่อมไม่ใช่การหมอบราบรอฟังคำสั่งใคร เพื่อนเอ๋ย เราจงมากำหนด สิ่งที่เป็นอนาคตของสังคมไทยใหม่ เราทุกคนในที่นี้ เราทุกคนในที่นี้ ต่างย่อมรู้ดี ว่าตัวเรา เปลี่ยนไป